ตามกูมารอบเนี้ยมึงคิดเลยว่ามึงอยากจะเล่นตำรวจหรือโจรกูถามแค่นี้เลย
อะไร
ก็เนี่ยมึงจะเล่นตำรวจหรือโจรนะ
อะไรตำรวจโจร
จะเล่นบุกหรือการก่อน
มึงงงอะไรเนี่ย
คือมึงจะเล่นบุกหรือการก่อนไงคือเราการันคือกูจะบอกว่าคือเราการันตีได้รอบนี้ไง
ไม่โบไปเข้าเนี่ยไปเข้าเนี่ยไปเข้าเนี่ย เข้าเนี่ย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 
คราวนี้นี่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 ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่เฮ้ยทำไมประตูมันเล็กลงวะอ๋อภาพกูยาว
บูทดิ บูทบูทบูทสองคนอะ
บูไปได้วะ
เอากูบูทให้เอากูเข้าไปบูมเอง
เข้ามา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 
เออแล้วบูทเดี๋ยวคน
บุ๊กขึ้นมาเอาบุ๊กอยู่ข้างหน้าบุ๊ก
บุกไปหาตีนมา
เออบุ๊กกู
ไปหาตีนบุ๊กไปหาตีนมา
ได้เดี๋ยวกูหาตีนให้ได้
บุ๊กไปหาตีนมา
เดี๋ยวกูหาตีนให้
เฮ้ยเราต้องออกมานิดนึงขยับออกมานิดนึงก่อนปะ ข้างล่างข้างล่าง
มันมาแล้วตีมาแล้วตีมาแล้ว
เอา เฮ้ยทำไมกูฟันรัวๆไม่ได้วะ
ตีมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว มาดิเครื่องปั่นเนื้อเครื่องปั่นเนื้อ
มันไปหายบุ๊กเลยว่ะ <laughs>
เฮ้ยมันไปเอากู เอาเลยเอาเลยเอาเลย เออเอาเลยส่งแม่งเลยส่งแม่งเลย
สวย
จะเจอเครื่องปั่นเนื้อ